ถือว่าเป็นก้าวแรกและก้าวสุดท้ายของพวกเรา suika Game และนี่ก็คือเกมกอล์ฟเกมสำหรับคนที่ไม่มีงบในการซื้อเกม suika แบบผม และนี่ก็คือเกมกอล์ฟของเกม suika ทางที่พวกเราสามารถโหลด free ได้ ซึ่งมันดูเป็นผลไม้ไหม ไม่ดูเหมือนเลย แต่มันก็เล่นได้แล้วกันอะผมดูได้นี่คือเชอร์รี่ส้ม อะไรอีกไม่รู้ กดมั่วๆไป แต่ที่รู้ผมที่แปลกใจที่สุดเลยเนี่ยคือ เห็นทางด้านซ้ายล่างไหมทุกคน suika Classic Circle Quad อันนี้เป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม hexagon random มีทุกอย่าง แต่วันนี้เนี่ยผมก็จะเล่นประมาณ 2-3 game mode ให้ดูว่าเกมนี้มันแตกต่างจาก suika ยังไง จะเป็นยังไงเนี่ยไปชมกัน
ขอนำเสนอ 4GamingGG กดติดตามให้ถึง 2,000 ซับ
เอาล่ะ my friend ก็แค่กดไปมั่วๆเดี๋ยวมันก็รวมให้เองดูตัวปรมาจารย์เขาเล่นนะทุกคน ใครสั่งใครสอนให้เล่นแบบมีการเชิงดูการเล่นมีชั้นเชิงอ่ะมัน นี่เป็นไง <laughs> นี่เป็นไง ใครสั่งใครสอนให้การเล่นมีชั้นเชิงดูเดี๋ยวมันก็ไหลไปเองเห็นไหม มันเล่นก็แค่เนี้ยมันไม่น่าใช่เรื่องยากเลย ทุกคนใครสั่งใครสอนให้คำนวณนะ เดี๋ยวมันก็รวมร่างไปเองดูผมแพ้เลย เอาเป็นว่านะทุกคน ผมจะเล่นแบบชั้นเชิงบ้างแล้วกันเมื่อกี้เลอะเทอะมากเลยเมื่อกี้ มา นี่ก็อะไรไม่รู้รวมกับอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ก็รวมอะไรไม่รู้ อันนี้ก็รวม อันนี้สีแดงก็รวมกับสีแดง กิ้งไปไหน อย่าเพิ่งกิ้ง เอาอันนี้รวมไป แล้วก็รวมกับอันนี้อีกทีมันจะกลายเป็นสีม่วง สีม่วงรวมกัน เอาสีแดงรวมกันอีกที แล้วก็รวม แล้วก็รวมกันเลอะเทอะ แล้วก็รวม แล้วก็รวม แล้วก็มัน เอ้ยลืมแล้วก็เอาอันเล็กมา แล้วก็เอาอันส้มมากลายเป็นส้มๆ กลายเป็นสีแดง แล้วก็หาอะไรผลักป้องจึกๆ แล้วกลายเป็นสีแดงเลย เป็นไง สุดยอด โอ้โห แล้วก็กิ้งไปเลย ผมว่าถ้าผมเอาสีแดงดองมาตรงเนี้ย เดี๋ยวผมจะขอวางอะไรแป๊บนึง เนี่ย มันจะได้ประมาณเนี้ยเลยทุกคน ถ้าเราใช้สูตร อันเนี้ยเชื่อหมอว่าชนะแน่นอน 100% เมื่อมันจะมีส้มมาเนี่ย พวกเราก็ต้องเอาส้มมารวมกับส้มกลายเป็นแบบนี้ กลายเป็นสีแดง แล้วก็มันจะไม่รวมกันอีกต่อไปแล้วพวกเราก็ต้องเอาส้มมาวางตรงนี้ แล้วก็พวกเราต้องเอาสีแดง แล้วก็ส้มมาวางตรงนี้ มันจะกลายเป็นสีม่วง พวกเราสีม่วง แล้วก็มารวมกับสีส้ม ทำให้มันไม่สามารถรวมได้ ทำให้พวกเราปั๊บปั๊บปั๊บเรียบร้อย สีเลย มันไม่ลง เฮ้ย ลงไปนะเอาเป็นสีชมพูเรียบร้อยนะทุกคน แล้วพวกเราก็เอาอันนี้ลงไป แล้วก็กลายเป็นนี้ลงไป แล้วพวกเราก็เอาสีส้มลงไป พอสีส้มลงไปก็สีแดงลงไป แล้วก็เอาสีส้มลงไป พอเราสีส้มลงไป สีแดงลงไป แล้วก็สีแดงลงไป พอเราสีแดงลงไปเรามารวมกลายเป็นสีส้ม เมื่อเราสีส้มกลายเป็นสีแดง แล้วก็สีม่วง สีม่วงผมวางผิด แล้วก็ล้างด้วยสีส้มมากลายเป็นสีแดง แล้วก็สีแดงกลายเป็นสีส้ม เป็นไง นี่คือการเล่นแบบไม่มีชั้นเชิง แล้วก็สีม่วงมาวางขาดตามด้วยสีส้มจะกลายเป็นสีส้มเข้ม แล้วก็สีส้มอ่อนเนี่ยมาวางทับไว้ด้านบนแล้วก็ตามด้วยสีม่วง พอสีม่วงมาตามปุ๊บพวกเราต้องเอาสีอันเนี้ย เฮ้ยจะกิ้งลงไปทำไม เอาล่ะ ผมลืมดูขั้น เอาล่ะ เอาสีส้มมาวางสีส้มกลายเป็นสีแดง แล้วก็เอาสีแดงมาขั้นไว้ตรงสีส้มขั้นไว้ตรงนี้ แล้วตามด้วยสีม่วง แล้วก็ให้มันรวมกัน แล้วก็เอาสีแดงมารวมกับสี เฮ้ย บีบลงไปหน่อย ลงไปอีก ลงไป อีกนิดนึง นิดนึงมี่ กดลงไปหน่อยได้ไหม กด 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 มันไม่ยอมลงอ่ะทุกคน มันไม่ลงจริงๆนะคนมันไม่ยอมลงอ่ะ ลงไปเธอถัดทีรัก ฉันจะลงโทษเธอ เอ้ย มันจะแพ้แล้วเนี่ยพี่ บอกให้ลงไป มันจะได้รวมร่างเป็นออมิทริก ผมต้องการสี นั่นแหละ วางปุ๊บ รวมมิดที่บร มันไม่ผลัก เอ้ย ได้ นี่ไง ต้องแบบนี้ แล้วมันไม่ยอมรวม สุดยอด เฮ้ย รวมแล้ว สีชมพู ลงไป บอกให้ลงไป นั่นแหละ นี่ การเล่นมีชั้นเชิงก็ดีกว่าที่คิดนะทุกคน เพราะเราอยู่ขั้นนี้ละ ทีนี้ก็ต่อไปคือสีเขียว สีเขียวอ่อน นี่ทุกคน เกมนี้ก็ไม่ได้เล่นยากกว่าที่คิดเลยนะ คือเอา มันไม่รู้ว่าผลไม้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่ที่มันไม่ใช่ผลไม้แน่นอน 100% อ่ะ มันคือลูกกลมๆ ตามนั้นแหละทุกคน แล้วก็เอาเนี้ยมาวางขั้นไว้ แล้วตามด้วยสีม่วง สีส้ม แล้วก็สีแดง พอสีแดงมันตรงนี้ แล้วก็สีม่วงก็ไม่รวมกันนะ แล้วก็ตามด้วยสีแดงจะกลายเป็นรวมสีเหลือง แล้วมันก็ขัด พอขัดกันปุ๊บ พวกเราก็สีส้มวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ตามด้วยสี เฮ้ย เกือบดีดถึงแล้วเชีย ว่าตามด้วยสี นิ้วสีนี้สีนั้น แล้วก็ตามด้วยสีแดง สีม่วง สีนี้ แล้วก็สีส้ม แล้วก็สีส้มกลายเป็นสีแดง สีแดง สีแดง แล้วก็สีแดง แล้วก็กลายเป็นสีส้ม สีส้มกลายเป็นสีม่วง แล้วก็สีแดง แล้วก็สีส้ม ตามด้วยสีแดง แดง เฮ้ย มันไม่ยอม สีแดง ตามด้วยสีม่วงขั้นไว้ตรงกลาง ตามด้วยสีส้ม เป็นไง ดีดกับพังแล้วไหมล่ะ เอ้ย แพ้แล้ว แพ้แล้วทุกคน วางมั่วๆเลย แพ้แล้ว ผมเกลียดเกมนี้ไง ต่อไปนะคือเกมโหมดแบบ เอาเป็น สี่เหลี่ยม นี่คือแบบใหม่ สี่เหลี่ยม มันกิ้งไม่ได้ เนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตรงนี้วางสักตรงก่อน แล้วก็ตรงเนี้ยมาวางไว้ตรงนี้ มันจะกลายเป็นสีม่วง แล้วมันไม่ยอมกิ้งไปไง นี่แหละ กลายเป็นสีแดง ได้ตัวยิ้มมาปุ๊บ ก็กลายเป็นสีแดง กลายเป็นสีเหลือง อุ้ย ง่ายจังเลยทุกคน ทำไมมันง่ายและขนาดนี้เนี่ย ผมเรียงตามขั้นเลยอะ ปั๊บปั๊บ นี่ สีแดง อันเนี้ยมันต้องเน้นการเรียงตามขั้นนะทุกคน มันจะได้ไปตามสูตรแบบนี้ ปั๊บ แม่ ค้าง ก็ปุ๊บ นี่เป็นไงทุกคน สีแดง ถัดจากสีส้ม แปลว่าอันเนี้ยต้องรวมกันก่อน นี่ สีแดงถัดจากสีส้ม ส้มไหน มันต้องส้มเข้มนี่หว่า เอาสีแดงไปก่อนแล้วกัน เอาอันนี้ไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ส้มกลายเป็นส้มกลายเป็นสีอันนี้ แล้วก็เอาสีม่วงเนี่ยมารวมกับ วางผิดที่ โอ้ my god เอ้า กิ้งมาอีก เอานี่ไป โอ้เรียงตามคือแบบโอ้โหโคตรสวยงามตอนเนี้ย เอาสีส้มไป ใครบอกมันเล่นง่ายอย่าให้รู้นะฮะเอานี่ไปปึ๊บปึ๊บเป็นไง อีกนิดเดียวก็จะกระดึบไปถึงได้แล้วเพื่อนมีความขยันเอ้ยรวม หอไอเฟลผม อุตส่าห์ตั้งใช้เวลาตั้ง3วินาทีในการตั้งเนี่ยพี่แล้วก็เอา อันนี้ปั๊บปึ๊บไหลไปด้วยเป็นไง อันเนี้ยมารวมกันนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่พวกเราอยู่ขั้นนี้ละต่อไปคือสีเขียวอ่อนง่ายเลยขนาดนี้เนี่ยโอ้ my god แป๊บเดียวมันจะสามารถเคลียร์เกมได้แล้วเนี่ยแต่มีคนแต้มสูงสุดคือ 8,000 ผมไม่อยากเล่นเลยผมเห็นแต้มขนาดนั้นเอาละสักวันเนี่ยผมต้อง อีโวให้ถึงอันสูงสุดให้ได้อะแต่ก่อนอื่น เรียงไงทีนี้ถือว่าเป็นก้าวแรกและก้าวสุดท้ายของพวกเราปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่เป็นไง แต่ก่อนอื่นพวกเราต้องเริ่มจากอะไรสิ่งที่เล็กๆไม่สิ่งที่ใหญ่ๆดีกว่า เริ่มจากสิ่งที่ใหญ่ๆก่อนแล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เล็กๆแล้วก็เอาอันนี้มาวางปั๊บเอาอันนี้มาวางปึ๊บมันจะได้ต่อกันเป็นสีม่วงปั๊บแล้วก็เอาอันนี้มาลงปั๊บปั๊บปึ๊บเป็นไงได้สีชมพูต่อไปคือเอาสีชมพูกับสีชมพูมารวมกันกลายเป็นสีเหลือง แค่นั้นแหละสีแดงเอาตรงนี้ อันนี้คือขั้นต่อ แล้วเราก็มาต่ออย่างเงี้ยให้มันกลายเป็นกล่องปั๊บปั๊บปั๊บเป็นไงแล้วก็วางโป๊ะอ้าวแล้วไม่วางไม่ทำไมผมไม่วางอันบนนั่นสิ แล้วก็เอากล่องธรรมดาเนี่ยมาวางไว้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ปั๊บปั๊บปั๊บนี่ว้าวสีเขียวมาแล้วอันนี้เป็นขั้นต่อเพราะเราก็ต้องเอามาวางไว้เพื่อเป็น กำลังใจในการเป็นทำขั้นต่อไม่มีที่วางนี่นี่นี่เรียงเป็นขั้นบันไดเลยโอ้โห เฮ้ยใครก็ได้เอาสีม่วงออกไปดิโคตรขวางอ่ะขวางความเจริญเหลือเกินปึ๊บ เฮ้ยไหลเป็นสไลเดอร์เลย ไม่มีที่ตรงนี้แล้วก็วางตรงนี้มันจะกลายเป็นสีแล้วก็ตึ๊บแล้วก็ปั๊บแล้วก็ปั๊บปั๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ผมจะคิดอยู่แล้วเนี่ยเฮ้ยอย่าดันขึ้นไปโป๊ะวางวางอย่าดันอย่าดันขึ้นมานะพี่เราคือเราไปคุยกันได้นะพี่ อย่าเพิ่งเตะมันออกดิ อึ๊บนั่นแหละแล้วก็ไปรวมนั่นแหละผมตั้งใจไว้ซอกมันจะได้รวมกันได้อะแบบเนี้ย นั่นแหละคือสิ่งที่ผมต้องการนั่นแหละนั่นแหละ เอ้ยเฮ้ยอย่าดันขึ้นไปก็อันนี้ปั๊บ ปึ๊บปึ๊บนี่ทุกอย่างในการคำนวณหมดแล้วไง คือผมไม่ได้เล่นผิดพลาดอะไรผมคำนวณทั้งหมดแล้วว่าตรงไหนอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ตอนเนี้ยผมคิดไม่ออกแล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยใครก็ได้ help me I need help ด่วนๆเลย เอ้ย ผมจะแพ้ตรงนี้ไม่ได้เอ้ยอย่างรอด ปั๊บอ่ะอเล็กวางไว้ซอกแล้วก็พวกเราต้องใช้ความแพ้ และนี่ก็คือไม่ทั้งหมดของsuika game กอบท่านผู้ชมคนไหนหน่อยที่สนใจในการเล่นแบบเล่นเกมนี้เนี่ยผมก็ทิ้งลิงก์เกมโหลดไว้ใต้ description เป็นที่เรียบร้อย ใครที่ไม่มีงบในการซื้อเกมจริงก็สามารถมาเล่นเกมนี้ได้นะมันอาจจะไม่ใช่ผลไม้แต่ก็แทนกันได้แล้วกันมีหลายแบบมาเลยไม่ว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมวงกลม แล้วก็หกเหลี่ยม หรืออาจจะเป็นสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมผืนผ้า หรือจะเป็นรูปบวก หรืออาจจะเป็นการ random ก็จะมีแบบคลาสสิกด้วย แล้วก็จะมี speed suika ครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะ แล้วผมคิดว่าผมจะพาทุกคนเนี่ยไปถึงสีเขียวเข้มไม่ได้นะทุกคน ถ้าท่านผู้ชมลองคิดนะครับ อยากเล่น suika game มากๆเลย แต่ท่านผู้ชมเนี่ยไม่มีงบในการซื้อ ซึ่งเกมนั้นมูลค่าก็100 กว่าบาท ผมยังไม่มีตังค์ซื้อมาม่าจะไปซื้อเกมซะละ ซึ่งเกมนั้นก็เป็นเกมผลไม้ มีแค่เกมโหมดเดียว ใครจะไปหาเล่น เกมนี้มีหลายโหมด ไม่ใช่เป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยม180 เหรียญก็ยังมีนะทุกคน ท่านผู้ชมเล่นไปเล่นมาทำให้ท่านผู้ชมหัวร้อนเพราะมันยากกว่า suika game ธรรมดา และท่านผู้ชมเนี่ยได้เจอกันจริงๆ แล้วก็โตกันมาข้ามุย
เฮ้ย ดูจบแล้วอ่ะ กดไลค์ให้ด้วย ติดตามก็ยิ่งดี ไว้เจอ